หมอตลอ
เหี้ยอะไรนี่เลเบลไอ้โง่
งงมามึงงงมามึงงงปะ
ใส่บินอย่างเดียวเลยนะ
ไม่เกี่ยว
ขยะไปไหนอะแล้วไป
เนี่ยคิดอะไรกันบ้างเนี่ยมานอนเนี่ยนอนด้วยกันกับวัวเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
น่ายา ไม่ได้ตัดสิบดาฮะเจอสึกเจอสึกครับอายุมาแห่งยืนครับรับเลยทนะฮะแล้วครับผม โคตรนาน
หายแน่ 5,555
นอนโคตรนาน เคยบอกเธอไปแล้วว่าไม่ต้องบอกใคร กรอบและเหนียวในคำคำเดียวแม่ ปะเปียะร้านนี้สโลแกนดีจริง ไอ้ถอดที่แบนไม่ได้ถอดนะมันถอดไม่ได้ โอ้ย เศรษฐีมาอีกแล้วว่ะตอนนี้เศรษฐีเบาๆหน่อยนะเศรษฐีวันนี้ ขอบคุณครับน้องทวิตครับ399ดาวนะฮะขอบพระคุณจากใจจริงนะฮะมาทุกๆวันเลยน้องทวิตใจเย็นนะน้อง
ใช่ครับ
เชิญสุขเชิญสุขครับอายุมากกว่ายืนนะครับร่ำรวยธนาคารขอบคุณมากครับแล้วครับผม สับตะไคร้จะต้องทำยังไงฮะอยากรู้
มีคนสองคนครับ
ซับครับช่วยบอกเขาหน่อยฮะ
อยากอยู่สองคนอยากไปอยู่ในใจได้ไหมครับ เอ้ยพี่ตีนี่ลืมไป
สภาพไอ้ที่อยาก
ไม่ได้ยินใช่ไหม
ไม่ได้ยินเลย
อ่ะ หลับพี่ครับพี่ตีพี่
ไม่ได้ช่วยเพื่อนมึงไหมอ่ะ
ช่วยโอ้โหดูชุดดิพี่ดูชุด ผมไปปลอมตัวเป็นพวกมันมา
ยาวอ่อนแต่เพื่อนมัน
เอา แล้ววันนั้นพี่ก็เห็นนี่ดีจีอ่ะที่มันต่อยผมแล้วมันบอกขอโทษแล้วผมก็แทงมันอ่ะ
ไปทีม
โอ้โหหมอแม่งขยับรถกูแล้ว
มันไม่ขึ้นรถมึงอะไรฮะ
มันจะรีแล้วไปกับพี่ดีกว่า
นะครับคุณตำรวจ
มันอยู่เลย
ครับ
แย่อยู่กู
ครับโอเคครับ
เค
เออมันเอากันแล้ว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  ข้างในมันเนี่ยรถเพื่อนเราก็อยู่เนี่ย ไอ้เหี้ยนอนเกลือน มันเหลือน้อยแล้วไอ้ทีมมึงว่าไงเราสองคน
กูคนเดียวไม่ยังได้มีเกาะพี่ผมมีเกาะปะ
ไปดิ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 ไอ้เหี้ยมีเกาะแล้วไงอะเราก็มี เอกุซ่า
พี่ตีโตโต้พี่
ไอ้ทีม
เอาเลยพี่ตีเอาเลยเสียไม่ได้พี่ตีเสียไม่ได้พี่ตีเสียไม่ได้พี่เอาเลยพี่สวยสวยตีสวยสวยพี่สวยสวยอย่างนั้นแหละซ้าย
ถ้าได้แต่เสียไม่ได้สัตว์มาดิ
ซ้ายขวาไปเรื่อยพี่
อยู่ไหน
ตัวเดียวตัวเดียว
ไปไหนแล้ววะ
พี่ความหวัง
ไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะน้อง
เอาหน้าหมดแล้วพี่หน้าหมดละ โอ้พี่ตี
อะไรมึงมีแค่นี้หรอมีมึงมีแค่นี้หรอไอ้เหี้ย
พี่ตีโคตรสุดเลยพี่ตีโคตรสุดเลย
ถ้าได้เสียไม่ได้มึงรู้จักป่ะ
สุดสุดว่ะพี่พี่ตีโคตรสุดพี่ตีโคตรสุดพี่พี่ตีโคตรสุดพี่
อยู่แล้วน้องอยู่แล้วอยู่แล้ว
ตึงมากเลยครับพี่ตึงมากเลย
ตึงเปียตึงเปียพี่ตึงเปียมึงเอาเปไปดิ
ไปดีอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ผมเห็นกับตาเลยพี่มันลุมพี่10 คนอ่ะพี่เอาคนเดียวเลย
ถูกน้อง
ครับพี่
เอ็งพูดถูก
เหี้ย
เอา
เอา
เฉยเอา
สวัสดีครับ
พูดดีเดรัจฉาน
เอาตอนรอเขาห่อเปแล้วเขาห่อเปแล้วห่อเปฝั่งเสาร์อาทิตย์แล้ว
เขาห่อเปเขาจกครับ
ตีครับวางด้วยครับอาตี
ทำไมอ่ะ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  ว่าอยากใช้ยาหรืออะไรอย่างนี้หรอ อุตส่าห์เอาเงินใส่ตัว2,000แม่งพกในตัวแค่50เองอุตส่าห์พกในตัว2,000เฮ้ยหงุดหงิดว่ะ หงุดหงิดว่ะหงุดหงิดว่ะ
อาติสู้ๆครับ
ไอ้ผู้หญิงไปไหนแล้ววะฮะเนี่ย
ใจเย็นอาติใจเย็นครับอาติใจเย็นครับอาติใจเย็นใจเย็นหน่อยใจเย็น
มึงนี่เป็นโง่จริงน้องโง่ เชี่ยดิตายยังหน้าขาวอีก ตลอดชุบจันทร์อังคารก่อนครับตลอดชุบจันทร์อังคารก่อน
รับทราบครับอาติรับทราบครับรับทราบรับทราบ เดี๋ยวรอตลอแป๊บนึงนะครับรอตำรวจแป๊บนึงรอตำรวจแป๊บนึง
ได้ ไม่มีการปะทะแล้วครับจะไม่มีการปะทะกันแล้วครับ
มีแต่กระทะนะมีแต่กระทะไม่ใช่จันทร์อังคารชนะ
จันทร์อังคารเลย
ใช่ใช่ใช่เราคุมได้นะตำรวจเยอะแล้วนะหมอครับหมอเข้ามาชุบจันทร์อังคารเลยครับหมอ
จันทร์อังคารเลยครับไว้จันทร์อังคารเด้งดี
จันทร์อังคารนะครับหมอจันทร์อังคารนะ
มันไม่เห็นศพ
แทงไงนะตำรวจไม่ต้องเตือน
รับทราบครับพี่มิง
เหรอนั่นลูกพี่เหรอขอบคุณขนมโมครับที่ซักมา6 เดือนครับขอบคุณครับเจอสุขเจอสุขครับอายุมากขันยืนนะครับร่ำรวยทองนะครับขอบคุณมากฮะลาติน้อยลาตินานอยู่ด้วยกันไปนานนะฮะแล้วก็ผม เฮ้ยตีอะไรอ่ะตีใครอ่ะ
เดี๋ยวบินนะครับ
ก็มาดิสว่างขยะ
ไม่มีใครจะถืออาวุธแล้วเดินเข้ามาข้างหลังตำรวจอีกหรือเปล่าครับอันนี้ผมถาม
อะไร ใครวะ
ไม่มันมีคนควักอาวุธแล้วมาข้างหลังตำรวจครับปกติข้างนอก
อ๋ออะไรบอล อันนี้บอล
ใส่บินเลยครับขาทุยขยะ
ให้มันนอนรอป่ะ
ใส่บินเลยครับ
ตะตุนนี่หายเลยสัตว์
ตำรวจกระจุกกันเพื่ออะไรตำรวจ
ต่อยครับขออนุญาตใส่บินนะครับ
ไหนวะไอ้หัวทองนี่ไงไอ้หัวทองปากมึงซิ่งเหรอไอ้สัตว์
ใจเย็นน้องใจเย็นน้องใจเย็นน้อง
ปากซิ่งเหรอไอ้เหี้ยเนี่ย
พี่ขอพี่ขอให้ชุบไม้ครบก่อนเนาะใจเย็นค่อยปากดีนะน้องใจเย็นนะ เนี่ยด่า
ไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เหี้ย
มึงจะด่าเม้งทำไมวะไอ้ก๊อตเชี่ย
ใช่ใช่ก็หมั่นไส้อะผมหมั่นไส้มันอยู่หยอกหยอกหยอก
ด่าพี่เม้ง
เนี่ย
ตำรวจเริ่มหายแล้วเนี่ยตำรวจเริ่มหายเนี่ย เอาไปละ เอาไป
เนี่ยด่าเม้งไม่เอาทรงเลยอ่ะ
ผมขอเงินแดง 2,000 นะพี่
ด่าเม้งไม่เอาทรงเลยอ่ะ
มานี่หลบเดี๋ยวมาที่กูเดี๋ยวใครพูด
เดินยังหอบไอ้สัตว์ เดินยังหอบอยู่เลย
แต่มึงนอนทำเหี้ยอะไร นอนทำเหี้ยอะไร
ไหนวะหอบอยู่เหี้ย
เฉยๆอยู่นิ่ง
ไม่เหรอก็เดินกระเพกเป็นอะไรอ่ะเพื่อนดูขาขาดมึงเป็นไรฮะ
ขยะ
ครูบวกก5ยังที่
นี่เดินลงมาเนี่ย
เป็นไรขยะ
เหี้ย ปากมึงแจ๋วไม่ใช่เหรอเหี้ย
เฟี้ยวไอ้เหี้ยยี่หัวใช้เท้า
กูไม่เคยจะหยาบกับใครนะหยาบกับมึงแค่ตัวเดียวอ่ะสัตว์ขยะ ขอข้าวหน่อยจะตาย
พี่วิงครับ
รอขอข้าวหน่อยครับ
สวัสดีครับพี่ตีพี่ตีสวัสดีครับ
อยู่ไหนวะ
พี่ตีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่พี่ตีสวัสดีครับพี่พี่ตีสวัสดีครับพี่พี่ตีพี่
พี่สวัสดีครับพี่
ถ้ากูมาไม่ทันนะพวกมึงก็นอนอย่างนั้นไอ้เหี้ย
พี่เหมือนพระเอกอะพี่ตอนเนี้ย ที่แบบพระเอก
ผมรอวันบัฟอยู่ไง
ใช่ใช่พี่ตีเหมือนพระเอกหนังอินเดียเลยอะพี่
คนหล่อ
บัฟเราเยอะครับพี่
ขยะ
ข้างหลัง
ขยะฝากไว้ให้คิด
โคตรสุดพี่ตีโคตรสุดพี่เหมือนพระเอกหนังอินเดียเลย
ไอ้บอลมึงลาออกจากหัวหน้าแก๊งทำไมอ่ะ
มีดีแค่จำนวนพวกมึง
ผม รุ่นน้องมันไม่ไว้ใจผมอะพี่
ทำไมวะ
ผมเก็บตังค์แก๊งใช่ไหมแล้วมันได้ครบ500,000ผมไปเล่นบาคาร่า20,000มันบอกมันไม่ไว้ใจผม หัวหน้าแก๊งที่ไร้ซึ่งความไว้วางใจจากรุ่นน้องอ่ะมันก็ไม่สมควรพี่
อันนี้กดมาเฟียกดข้อที่เท่าไหร่
มึงคนเดียวนะ
มันไม่มีกฎหรอกพี่มันอยู่ที่ใจ
แล้ว20,000ที่ได้ปะ
แป๊บน้ำกันนะ
ได้คืนพี่ได้คืนเหมือนเดิมผมคืนมันไปแล้วณตอนนั้นเลยแต่มันบอกมันไม่ไว้ใจเปลี่ยนคนเก็บเงินไงผมก็เปลี่ยนให้
แล้วมึงก็ลาออกเลย
ได้พี่คือถ้ามันไม่ไว้ใจพี่คิดเอาถ้าเกิดอนาคตมีเงินหลักล้านอ่ะนี่เงินหลักแสนเงิน20,000มันยังคิดหนักแล้วอ่ะ
จริงจริงจริง
เออนี่ถ้าเป็นเงินหลักล้าน
ว่ามันไม่ค่อยดี
ครับกลับครับเกาะ
โอเคครับ
แล้วพี่ตีทำอะไรครับเนี่ยพี่
จะเพิ่งมากระทืบพวกมันได้ไง
แล้วรถผมเมื่อไหร่จะได้คืนอ่ะ
ก็มึงยังไม่ใช้เงินเลยไง
พี่รู้ไหมผมขับรถอะไรอยู่เนี่ยพี่เห็นไหมล่ะ R32
เฮ้ยตัวแรงไอ้เชี่ยแต่งสวยจังอ่ะคันนี้เหรอคันไหนคันไหนนี่เหรอ
คันขาวพี่คันขาวเออนั่นแหละนั่นแหละพี่
สวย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 
สมบัติ
ใช้เงินมาก่อน
บอลแล้วเมื่อไหร่ไอบอลแล้วเมื่อไหร่บอลแล้วเมื่อไหร่จะมีบ้านแก๊ง
เพราะเนี่ยมันก็เก็บเงินกันอยู่เดี๋ยวรอเติมกระชาล็อตเนี่ยว่าจะเอาสัก5,000ลูกอะสาระเลย
ไม่มึงไม่มีแก๊งแล้วมึงจะไปอะไรมึงมึงไม่มีแก๊งแล้วทีนี้มึงก็ไปอยู่กับโคอีดิ
เอาพี่ผม
มึงออก
ยังอยู่ในแก๊งอยู่
7 วันนี่
ใช่ไงมันมีดีเลย์ผมก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในไดมอนด์เฮดอยู่ไง
อ้าวเหรอโอ้นึกว่าจะใจจริงโอ้
ไม่ผมก็ไม่ได้เป็นหัวหน้าแก๊งแล้วไงแต่อนาคตก็ไม่แน่บางทีผมอาจจะแบบได้เป็นแบบอะไรหัวหน้าแก๊ง JK คนใหม่เอ๊ะไม่ใช่ล้อเล่นพี่ล้อเล่นเป็นมุก
แล้วทำไมอ่ะ
อาจจะเป็นแบบบางบอล JK เป็นตัวแบกแก๊งก็ได้ใครจะไปรู้
ไม่ทำไมมันชุบเนี่ยพี่ตี
ตำรวจคุมได้
ไม่ผมกับพี่ตีอาจจะได้จับมือกัน
ไปโรงพยาบาลอย่างเดียวเลย
ตำรวจ
ไปนอนก่อนเนี้ย
โต้พี่ตีผมขอไปเดินตามภาษา
พี่ตีพาไปเดี๋ยวยืมรถหน่อย
บอยขึ้นมาบอย
พี่ต้องไปด้วยป่ะเดี๋ยวขโมย
ต้องมีคนอยู่ด้วย
บอลยังไงบอล
อยู่ไปวนไปก็ได้วนไปก็ได้วนไปวนไป
นี่ไปไหน
พี่ก็อย่าลืมเล่นบทพระเอกหนังอินเดียต่อนะพี่สู้
คือรถเนี่ยรถพี่ติดด้านล่างเนี่ยไอตัวเล็ก
พี่ครับผม
ไปเร็ว
ตีแล้วรถมีนะไม่น่า
ตีเลขอะไรพี่ตีเลขอะไร
กลับไปดิ
ตีเลขอะไร
583
มีพี่สักอันวะ
เก็บไว้ในรถนะ
แล้วมึงส่งต่อหน้าตำรวจนี่
เรเบล
เสนอหน้าทำหน้าสลอนไม่สลอน
ไอหัวเหลืองที่ด่าใครวะ
เฮียโทมัส
ไอหัวมันมีหัวทองแก๊งหัวทองพวกมันอ่ะปากซิ่งพี่
ตรงบอสไง
มันด่าพวกมึงเหรอ
โดนมาทั้งวันแล้วเนี่ย
ไปนอนไปนอนไป
อย่าให้ค่ามันเลย
ไม่ในรถนี่มีถุงอยู่2ถุงแล้วมึงเอามาให้อีกก็เป็น3ถุงแล้วกูจะใส่ที่ซ่อมยังไง
เร็วๆเรารีบๆเลยเราอะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้เว้ยเซิร์ฟตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้ตรงกูเนี่ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กู
นอนเหลืออะไรกัน
ซื้อยาเลยซื้อยาเลย
ซื้อยาเหี้ย18 นาทีรีแล้ว
ไม่ลองไม่ให้เขาครับกล่องไอพี่
มันเอากล่องตำรวจยังอยู่เลยน่ะ
วิ่งเข้าไปครับแล้ว
วิ่งเข้าไปกันหมดแล้วมึงมาเนี่ย
ใช่
โอเคงั้นไม่ต้อง
ไม่แล้วพวกเราไม่ฆ่ามันเหรอ
ไม่มีแล้วพี่
มันไม่มีเลือดมันไม่มีเลือดมันไม่กล้าเข้า
มันก็ไม่มีเลือดเหมือนกัน
เราได้ไปตัด
ยาวก่อน
ต้อง
ไม่เรา
ยาพวกมันไหน
เอ็กสองก็ได้เราอุ้มแม่งเลยก่อนประเทศลีเอาศพมันมาก่อนให้ก่อนก็ได้
ไม่ตัดก่อนดีกว่าถ้ามันคราฟอ่ะอย่างน้อยเลือดมันไม่มีแน่นอนอ่ะตอนเนี้ยถ้ามึงเร็วอ่ะ
ใช่พี่มาสุดละ3 ตัว
ปั๊มเลยปั๊มเลย
สิ่งที่มันเสียเป็นเหล็กและเงินแดงทั้งนั้นอ่ะคิดเอาถ้าตอนนี้เรา
เอาดิเอาดิ
ผมว่ามีครับซับใหม่ครับเจอสุขเจอสุขครับอายุมากแผ่นดินนะครับร่ำรวย
พันดิ
ขอบคุณมาก
พันดิพันดิ
ลากติน้อยลากติกันไปนานนะฮะ
พันยาอยู่พันยาอยู่แต่ไม่
พี่ไทยเหลือพี่ผมขอยืม2,000พี่ไทย
เฮ้ยด่วนตำรวจออกแล้วตำรวจออกแล้ว
เลข3
พี่ฟังวออยู่พี่ฟังโย
กดไม่ได้กดไม่ได้ตอนนี้คือปั๊มยาอยู่ตะบอยมีก่อนป่ะตะบอยมีให้น้องก่อนป่ะ
เราต้องไว้ก่อนนี้ใครไม่มีต้องไปเลยเว้ย
ต้องไปเลยต้องไปเลยเว้ย
ต้องไปเลยต้องไปเลยประเทศลี
เลขอะไร
เลข3
ไปเลยใครไม่ทันเพื่อนไปเลยไปเลย
เร็วตำรวจออกไปหมดแล้ว
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยเร็ว
อะไรเท่าไหร่
ไอ้เจ็ดรอกูด้วย
ไอ้เหี้ยอะไรพี่อันเดียวพอ
ไปเลยเพื่อนแบกได้
ไป
แบกได้ก็เหี้ยอยู่เป็นร้อย
ไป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 
ใส่เกาะมันก็มีเลือด
สร้างจัดหมด
ไปทำมาเร็ว
ไปขอไปขอมาขอแล้วก็ห่อมา
เคสใต้ลอยฟ้าเป็นแก๊งเรลิเปอร์ชนะนะครับ
มีเงินแดงตอนนี้มันจะมีคนมาขายเงินแดงให้พันละ M พันละ1 เหรียญนะละ1 ดอล
ลงดิไอทิม
พี่หมดครั้ง
เอาไงพี่เอาไง
ตำรวจยังอยู่อ่ะ
ไม่เขาก็เขาบอกให้ใครที่เหลืออยู่ก็ให้จุดนี่เลยไม่ใช่เหรอพี่เสาร์อาทิตย์อะคนที่แพ้ไม่ใช่เหรอที่จะอยู่โรงพยาบาล
ทิมเองกับพี่สองคนเอาข้างใน
มันไม่มีเลือดมันไม่มีเลือดมันไม่มีเลือดปั๊มยาปั๊มยาเอา
เอา
ใส่เกาะเลยใช่ไหมพี่
ตำรวจเห็นไหมนะคุณตำรวจ
หมอตลอดออกมา
เหี้ยอะไรนี่เลเบลเองก็
งงมามึงงงมามึงงงปะ
ใส่บินเดือนเร็วเลยนะ
ขยะไปไหนอะ
จะไปไหนล่ะ
เหี้ย
จะไปไหนล่ะนรก
เหี้ยนี่
ตายแล้ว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 ตายหนึ่ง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 
เอาพวกเราวันนี้พวกเราค่อยๆเล่น
เหี้ยอะไรอะไอสัตว์มีดีแค่ปากมึงอย่าสว่าง
อันนี้ใส่เกาะอันนี้ใส่เกาะในหลืบใส่เกาะ
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนไอ้สัตว์
โต้พี่เต๋พี่เต๋โต้พี่พี่ตีไหวพี่พี่ตีไหวโอ้พี่ตีโคตรเอาเลยพี่
ขยะ
พี่ตีโคตรเอาเลยพี่ตีโคตรเอาพี่พี่ตีโคตรเอา
โดดเป็นหมาเลยเฮียโดดเป็นหมาเลยสัตว์
หอยหมดเลยหอยหมดเลย
งงมามึงงงไปเหี้ยมึง
ดูกางเกง
สวย
มึงเหี้ยอะไรกูถาม
ใครยังเหลือหมดห่อไปห่อไป
เอ็งไอ้สัตว์
ไม่ต่อให้เราห่อเนี่ยสถานการณ์เงี้ยเราได้เปรียบยังไงวะ
แป๊บนึงตำรวจ
ไหนวะไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยสว่างไอ้สว่างหัวทอง
พี่อะไรนะไม่ดูตำรวจมันเฝ้า
พี่ตีโคตรโหดเลยพี่ตีโคตรโหดเลย
แต่ตำรวจมันเศร้าเลยอ่ะ
มันจะพยายามไม่ให้ก่อน
มันอุ้มไม่ได้มันอุ้มไม่ได้
นี่มันเลเบลมึงก็แทงตำรวจแล้วมึงก็รีบ
สู้ๆครับพี่ตีสู้ๆครับ
อาตีไม่เอานะ
ไม่ได้ไม่เอา
เขาแทงตำรวจแล้ว
ไอ้เขาห่อแล้วนะเขาห่อแล้วนะ
จะปล้น
โอเคนะโอ้จะปล้น ตำรวจด้วยนะ
หมออย่าเพิ่งเข้ามาดิเดี๋ยวหมอโดนเชี่ยนี่ รู้เรื่อง มันปล้นไม่ได้แล้วเหรอ อันนี้ยาเพิ่มเวลามันปล้นกันไม่ได้แล้วเหรอ
เพื่อนกู
ไม่ไหว
ไหวแล้วไอ้ดูดิ ดอง ที่หมาย
แล้วกลับไม่ได้อุ้มเฮียเลยนะ สักจากได้เปรียบกลายเป็นเสียเปรียบ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็นเราคุยกับตำรวจได้ใจเย็นอย่าเพิ่งร้อนกันน้องอย่าเพิ่งเรียบร้อน
โอเคทุกคนโอเคแล้วนะครับทุกคนจบแล้วนะ
ไม่มันต้องร้อนดิพี่โอกาสมันไม่ได้มีบ่อยๆเว้ยเข้าใจปะ
คือถ้ามัน
วันหนึ่งอ่ะ
พอแล้วตัดนี่
ไม่มันจะพอได้ยังไงคือเพื่อนเราสูญเสียไปตั้งเยอะ
มันก็จะรีแล้วเซิร์ฟมันก็จะรีแล้วตำรวจเขาอยู่เนี่ยมึงให้ทำไงอะ มึงจะไล่ตำรวจออกไปเหรอฮะมึงก็ดูดิสภาพมึงสู้ได้เหรอ
ก็เพราะว่ามันสู้ไม่ได้ไงเขาไม่ควรยืนอยู่ตรงนี้ไงผมบอกให้
ไอ้เขาเพิ่งช่วยเสร็จนี่ไง
เฮ้ยเม้ง
อย่า มึงตื่นมาพูดกูดิ
ตัดเรื่อยๆมึงก็ตัดเรื่อยๆมึงก็ตัดเรื่อยๆไป
เรียบร้อย
ทุย เหี้ยสัตว์
เดี๋ยวชุบตลอก่อนนะพี่
ฟอร์มปากซิ่งไอ้เหี้ยฝีมือซิ่งเหมือนปากมึงมั่งนะไอ้เหี้ย
เอาให้ตายเลยตัวเนี้ย
สัตว์สว่าง
อุ้มไปโรงพยาบาลให้หมดไม่ต้องชุบ
ชุบตำรวจครับขออนุญาตชุบ
ทุกคนเลย
พี่โนเด้งหน่อยพี่โน
เงินแดงเหรอมีด้วยเหรอเราจะขอดูเงินแดงในศพก่อนนะหมอ
เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์ปากซิ่งไอ้เหี้ยแต่ไม่มีฝีมือเนี่ย
มีด้วยเหรอวะ ไม่มี เนี่ยอย่าเพิ่งมาลังมันปล้นไม่ได้เหรอวะ ทำไมตอนนั้นว่ายังโดนปล้นเลยวะอย่าเพิ่งมาลังอ่ะ ไอ้ครับไอ้เอ็ก อย่าเพิ่มพลังนี่มันปล้นกันไม่ได้เหรอ อ้าวแล้วทำไมตอนที่เอามาแรกๆมันปล้นกันได้
กูมีข้าว
ยังไม่ได้ใส่อ่ะ
แล้วก็เลยปัดมาแบบปล้นไม่ได้แล้วใช่ไหม
เงินคนเท่าเป็นไงคนกูน้อยอี
ก็ดีนะก็ไว้ให้คนมียาไว้ใช้กัน
ไม่มี
ใช่ใช่มันแพง
อันนี้เห็นด้วยเพราะว่าตอนแรกว่าโดนปล้นไงแล้วมาหยิบเอ้ยทำไมกูหยิบไม่ได้วะ
ให้ค่ามันเยอะมาดีเฮีย
เจ๋งเจ๋งอันนี้เจ๋ง
ทุบแก๊งไปชุบโรงพยาบาล
ใครด่าไม่หยุดเลยวะไอ้เอ้ย
ขอห่อแล้วก็ดีผมขอยันล้วงแป๊บหนึ่งอ่ะไม่ดี
ยิง ชุบเลย
เดี๋ยวเอาห่อศพมาเนี่ย
เอาทีนี้ไม่ชุบอะครับคุณตำรวจเนี่ยชุบเขาเลยผมอนุญาตให้ชุบเขาเลยเนี่ยพวกเนี้ย
ผมอยากจะร้องกับตำรวจมากแต่ปวดหัว ไอ้เหี้ย ปวดหัวแน่แหละ มันไม่ใช่เดี๋ยวปวดหัวเรามันปวดแน่แหละ แล้วไม่บอกใคร วันนั้นให้จำไว้
แล้วกลับบ้านดีกว่า
สิทธิ์ครับ10 ดาวฮะเจอถึกครับ
ครับยังครับยัง
ผมไม่มีเหล็กอ่ะ ขอเหล็กกันเลย526
เหล็กนี่ก็ไม่มีเหมือนกัน
เหล็กพี่เนี่ยเหล็กพี่นี่
เอกครับขอนะครับ
เลขอะไรเลขอะไร
เอาให้คนอื่นก่อน
ติดกันแดงเยอะปะ
588 100ครับอาติ
อาติถือไว้แล้วกันวันนี้อยู่ไม่นานเลขอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวต้องมีซ้อมนะ4 ทุ่มอ่ะ
ใช่4 ทุ่ม
เรียกอีก
ไป นี่ไม่อยู่นะไปแล้ว
588ครับ
เลขติดเลขอะไร
494อาติ
เลข5ไอ้ นะ
เลขอะไร number
583
รอบหน้าเราก็
583
เปิดเซิร์ฟมาแล้วก็ไม่ได้อุ้มแล้ว เพราะเวลาไม่พอ เราต้องไปซ้อม4 ทุ่มอีก จบ
นี่ขออนุญาตโดดซ้อมพรุ่งนี้ไม่ว่าง
ไปเช้าอ่ะพี่วันนี้
เฮ้ยพี่ตีมีเงินรับเงินแดงปะ70,000 แสนนึงอ่ะ
พี่สมแกยังไม่เอาไปอ่ะ
70,000 แสนนึงอ่ะ
โอ้โหแสนนึงเลยเหรอ
แต่ถ้าจริงเงินแดงมัน3 ต่อ 1
70,000 แสนนึงเอาดิมาดิ เดี๋ยวรับเอง
เนี่ยให้พี่ตีไป
แบงค์เลย583
พี่ตีเรียกอะไร
583
โคตรถูก ที่ไหนไม่ได้แล้วนะ
โคตรดีอะราคาเนี่ย
พี่
เลขอะไร
ผม342
วิ่งออกกระสุนหนึ่งนัด
อาติขอเงินแดงหน่อย2,000ครับ
ขอกระสุนนัดหนึ่ง
494
ครับ
ไอ้มีมาขายเรื่อยๆพี่ติรับเรื่อย
ได้พี่
แม่งให้มา68,000ก็คุ้มใช่ไหม
เรื่องอะไร
ผมพี่
588
ไม่ผมเก็บไว้2,000ไงผมลืมไปผมต้องค้างยาต่อ
588
ๆ494นะ ผมครับ
วันนี้บอลก็เล่นกันแบบโอ้โห โชว์โคคาด
พี่ไทย
เงินรางวัลอีสปอร์ตรวม500,000 <laughs> ผมไม่ได้หรอกครับเชี่ยผมไม่ได้ลงผมพาน้องไปซ้อม ได้ก็ให้น้องไป ผมไม่ได้ยุ่งเรื่องเงินหรือว่าอะไรนะ หรอลูกค้าเยอะบ้างลุงทอมวันนี้
ยังไม่มีเท่าไหร่อาติเพิ่งมา
วันนี้
เพื่อนเราไปใส่หมดแล้ว
ว่าเจอมาแทงทีอะแทงทีมใหญ่ทุกทีมอะ100,000หมดเลยอะโอ้ปิดโต๊ะเลย
อ่าฮะ
ฝากไว้กัน
ครับผม
ได้ครับ อุ้มทันอยู่ รับเรีย วันนี้เขาน้อยเนี่ยเขาไม่ได้เยอะเนี่ย เคยบอกเธอไปแล้วว่าไม่ต้องบอกใคร เนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ทัน เดี๋ยวคาสิโนก่อนแล้วกัน
เจอกัน
ยังไปต่อยเขาอีกไอ้
This is cool กูให้มึงเช็คดู When I come through J to the K มึงโดนกู slay within one เสียว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องแค่มองดู be me get out มาเล่นที่กว่าที่กูจะ